ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟิปซี่สล็อตในวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ MMAX อย่างที่ผมเคยเล่นเกมนี้ไปนะครับกับ Buffalo Win ใน PG นะผมเคยบอกไปว่าใครอยากให้ผมจัดไม้300,000อ่ะ จะมาเล่นให้ดูขอแค่คอมเมนต์มา แต่ผมว่าวันนี้ทุนไม่ถึงแต่ว่า มันก็เกือบถึงอ่ะเราก็จะเล่นไม้สัก หลักแสนนะครับมันเป็นเกมใน PG แบบ ที่ผมแปลกหูแปลกตามากที่สุดแล้วคือมันซื้อหลักแสนได้อ่ะมันซื้อได้สุดจริงอ่ะ ซึ่งผมอยากลองเหมือนกันนะครับผมไม่เคยซื้อนะครับแต่ว่าขอลองไม้เบาๆกันไปก่อนนะครับอันนี้เรา ลองไม้เบาๆไปก่อนเกมเนี้ย bet เฉยๆยังแตกเลยอะผมอะวันนั้นอะ bet 4,000ยังแตกเลยถ้ามันโชคดีนะครับ ถ้ามันไหลให้เราก็โชคดีก็จ่ายแพงอยู่แล้วนะ อารมณ์เกมมันจะคล้ายๆคลีโอพัตรา แจ็คฟอร์ดวินเทอร์อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็มีตัวคูณไป ถ้ามีตัวมาต่อก็ได้ไปแต่ว่าอันเนี้ยถ้ามีวายมาก็จะขยายให้เรานะครับโอ้โหเกลือจัดเฮ้ย โอ้ยนี่เด็ดเลย แต่ว่ามันติดตรงอย่างเดียวเลยนะผมพูดจริงคือมันไหลยาก จริงๆคือไหลยากมากเลยอะงงเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมไปได้ไม่ไกลเลยนะเว้ย คูณมันก็เลยจะน้อยๆหน่อยเกมเนี่ย โอเคไม้แรกก็เกลือนะครับเกลือมาก ผมจะเริ่มเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆ30,000ก่อนมา30,000ทักทายกันไปก่อนคุณผู้ชม เฮ้ย เราจะจัดไม้150,000นะครับ ก็วัดดวงกันไปดิ ก็วัดดวงกันไปเลย แค่30,000นี่ก็ถือว่าแพงมากนะซื้อใน PG อ่ะปกติมันซื้อไม่ได้นะครับ30,000แล้วเนี่ย อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงซื้อได้ เนี่ย เกมมันล็อกไว้หรือเปล่าวะมันไปได้แค่นี้จริงๆนะเว้ย กูแบบเริ่มแปลกใจละจริงๆผมรู้สึกแบบแปลกใจยังไงไม่รู้อ่ะ ไปต่อยาก บางทีเราก็ต้องการตัวคูณที่มันมากขึ้นไง30,000ได้มา 5,000 อยู่นะครับตอนนี้นะ หนักเลยอาการโคม่าเลยนะ เจ๊ง ก็ยังเจ๊งเหมือนเดิมนะครับ มา จัดให้แล้วนะคุณผู้ชม150,000ตายเป็นตายนะครับวัดดวงกันไปแล้วเพราะว่าเกลือไป2ไม้แล้วด้วยคือถ้าไม้นี้กลับมาแตกได้ก็ถือว่าสุดยอดแต่ถ้าไม่ได้ก็สภาพนะครับตามนั้นเลยนะ ปึ๊บ เฮ้ยหนักแล้วบอกเลยหนักแล้วโอ้โห คูณยังไม่ไปไหนเลย โอ้โห โอ้โหเอาดิเอาดิกดหยุดเลยมาตัดตัวแพงด้วยเนี่ยตัวแพงมาก โอเคยังไปได้อยู่โอ้คูณมันน้อยมากครับทำอะไรไม่ได้อ่ะคูณมันน้อยมากอ่ะ แล้วคือฟรีอะไรขนาดนั้นน่ะเป็นอะไรอ่ะ โกรธอะไรหรือเปล่า โอ้ย ไปไหลไป โอ้ไปได้ไม่ไกลเลยนะดูดิได้เงินอย่างน้อยอ่ะ โอ้ มันฟรีเยอะว่ะคนดูที่เราโดนเนี่ยมันฟรีเยอะนะ เอาดิยังได้อยู่มา 120,000ใส่สุดไปเลย โห มันฟรีเยอะเกินเสียดายอ่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ อุ้ยดูดิ โอ้โหเรียบร้อยครับพอละ คือไม่ต้องบอกว่าผมมากดหยุดนะมันเลยเจ๊งดูครับ ผมได้เล่นหมุนสุดท้ายหมุนเดียว โห โอ้โห หายไป10 เท่าอ่ะเงินอ่ะ ก็คือ เต็มที่นะครับเอาเลยครับก็คือถ้าคิดว่าดีอยู่แล้วก็ทำเลยนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับเจออย่างนี้ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้โหแบบอึ้งเหมือนกันอึ้งเหมือนกัน เกลือไปอ่ะมันไม่ให้เล่นเลยอ่ะ10 หมุนอ่ะ มันให้เล่นแตะแป๊บเดียวอ่ะครับ หนักเกินอันเนี้ยไม่ไหว เบ็ด 4,000 แม่งเลยแล้วกันเผื่อเข้า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ บางทีเงินอาจจะไหลให้เราก็ได้ โอ้แต่แบบ เฟลจัดเลยคุณผู้ชมครับเกลือมากนะครับเกลือมากจริง วันนั้นมายังไม่เกลือขนาดนี้เลยมันเป็นเพราะเราซื้อหนักเหรอวะ เบ็ดที่เหลือให้มันหมดซะแล้วกันนะคุณผู้ชม เผื่อจะมีอะไรมาให้เรา คือลำพังอ่ะแค่ให้มันไหลมันก็ยากแล้วนะครับ โอ้แต่เนี้ยคือแบบ ไม่ได้เล่น หมดนะครับผมก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมนะทำอะไรไม่ได้จริงๆครับยังไงก็ เดี๋ยวมากลับมาย้ำใหม่แน่นอนกูมึงแน่กูกลับมามึงแน่แค่นั้นแหละนะครับ แต่วันนี้พอก่อนแล้วกันเจ็บไม่ไหว เข้าดิ เข้าดิเพื่อน ไปลาก่อน